อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เอลิเก้พร้อมเรียกคังอินช่วยงานเกมยุโรป ลุยเอลิเก้เทรนเนอร์ของ PSG พร้อมเรียกตัวอีคังอินให้กลับมาช่วยงานอีกครั้งในวันพุธนี้ ตัวรุกวัย 22 เดินทางไปช่วยทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกเอเชียนคัพที่กาตาร์โดยนักเตะเพิ่งกลับมาถึงกรุงปารีสเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว PSG หยุดพักการซ้อมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และทุกคนจะกลับไปรายงานตัวพร้อมหน้าในวันอังคารนี้ เพื่อเตรียมรับมือเรอัลโซเซดัดในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย เลกิปเชื่อว่าคังอินจะลงซ้อมได้อย่างไร้ปัญหา แม้ทีมงานสโมสรต้องประเมินสภาพร่างกายอีกครั้ง แต่สื่อฝรั่งเศสมั่นใจว่านักเตะเกาหลีใต้จะพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมวันพุธนี้อย่างแน่นอน กรณีดังกล่าวไม่ต่างจากอาชลัฟฮาคิมีแบ็คขวาที่กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นแม้จะลงซ้อมแค่รอบเดียว แต่ถูกส่งลงตัวจริงในเกมเฟรนช์คัพที่ดวลกับแบรดเมื่อวันพุธที่แล้วทันทีสำหรับขุนพล PSG ที่ไม่มีปัญหาสภาพร่างกายจะลงฝึกซ้อมตามปกติ โดยทางเอริเก้เตรียมแถลงข่าวร่วมกับฟาเบียนรูอิสในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และน่าจะทราบถึงความพร้อมของทีม PSG มากกว่าเดิม PSG สร้างความฮือฮาคว้าตัวลาเฟลเรอัลและวิกเตอร์โอซิเมนเสริมแนวรุกในตลาดถัดไป สถานการณ์ของเอ็มบัปเป้และ PSG ยังคงไม่มีความชัดเจน ท่ามกลางสัญญาที่กำลังจะหมดลงในช่วงจบซีซั่น โดยสโมสรดังลีเอิงปรารถนาจะต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่ไม่มีการตอบสนองจากนักเตะ ทำเอาหลายสื่อระบุ PSG ได้เตรียมแผนมองหาตัวแทน และมีชื่อแนวรุกมากมายที่ถูกโยงกับแชมป์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดลาดิพับลิก้ารายงานว่า PSG คิดการใหญ่หวังรวบทั้งเลอาปีกตัวเก่งเอซิมิลานรวมถึงโอซิเมนกองหน้านาโปลีในช่วงตลาดหน้าร้อนรอบต่อไป อย่างไรก็ตามค่าตัวของเลอาอาจเป็นปัญหา เพราะสื่ออิตาลีเชื่อว่ามิลานจะไม่ยอมเจรจา หาก PSG ปฏิเสธจ่ายค่าฉีกสัญญา 175 ล้านยูโร ไม่ต่างจากโอซิเมนที่มีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 100 ล้านยูโร ส่งผลให้การคว้าผู้เล่นทั้งสองต้องใช้ความพยายามและเม็ดเงินมหาศาล โดยหัวเรือใหญ่ในเรื่องนี้หลุยส์คัมโปสที่ปรึกษากีฬา PSG ที่เคยร่วมงานกันกับนักเตะทั้งคู่ที่สโมสรลิว ยูโรสปอร์ตรายงานมีแนวโน้มที่แม็กซ์อาเลกีจะแยกทางกับยูเว่ในช่วงจบฤดูกาลนี้ เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนตัดสินใจกลับมารับงานคุมยูเว่อีกครั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2021 หลังแยกทางไปเมื่อช่วงจบฤดูกาล 2018 ตอนนี้กุนซือวัย 56 พายูเว่รั้งอันดับ 2 ในศึกเซเรียอาตามหลังอินเตอร์มิลาน 7 คะแนนจากการลงสนามเท่ากัน 23 นัด กระนั้นยูโรสปอร์ตเผยว่ามีโอกาสที่แม็กซ์อาเลกีจะตัดสินใจลงจากตำแหน่งเก้าอี้กุนซือใหญ่ยูเว่ในช่วงจบฤดูกาลนี้ แม้มาลายจะมีโอกาสดีที่จะคว้าสิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า กระนั้นสื่อดังยุโรปมองว่าอเลกรีพร้อมลงจากตำแหน่งเพราะสถานการณ์ในลีก อเลกรีหมายมั่นพายูเว่คว้าแชมป์เซเรียอาในซีซั่นนี้ แต่ด้วยสถานการณ์ล่าสุดที่ตามหลังอินเตอร์ รวมถึงการเจอกันนัดล่าสุดทำให้กุนซือวัย 56 พร้อมเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาสานงานต่อ อยู่ที่ผลงานของยูเว่หลังจากนี้ว่าจะพลิกสถานการณ์ในลีกได้หรือไม่ โดยทางยูโรสปอร์ตเชื่อว่าแม็กซ์ อเลกรีพร้อมทำหน้าที่ต่อไป หากทีมเข้าป้ายในฐานะแชมป์เซเรียอา สโมสรส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดลดขนาดเซเรียอาเหลือ 18 ทีม หลังมีการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ตัวแทนของเซเรียอาเสนอแนวคิดให้ลดจำนวนลีกเหลือ 18 เหมือนกับบุนเดสลีกาเยอรมันและลีกเอิงฝรั่งเศส โดยลีกน้ำหอมเพิ่งเริ่มดำเนินการเป็นซีซั่นแรก อย่างไรก็ตามการลดคะแนนของสโมสรสมาชิก ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่เห็นชอบให้คงสถานะ 20 สโมสรต่อไป ยังคงใช้งานรูปแบบลีกที่มีสโมสรลงชิงชัย 20 ทีมต่อไป ทั้งนี้สื่ออิตาลีระบุว่าจำนวน 16 จาก 20 ทีม ไม่เห็นด้วยกับการลดจำนวนสโมสรให้เหลือ 18 ทีม มีเพียงอินเตอร์มิลาน ยูเว่ เอซีมิลาน และโรม่าที่ลงคะแนนเห็นด้วย ที่ผ่านมาบอร์ดบริหารลีกอิตาลีพยายามหาทางลดจำนวนเกมลงสนาม เพราะลีกกำลังได้รับผลกระทบจากเวทียุโรป ซึ่งเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในซีซั่นหน้า ขณะเสียงส่วนใหญ่ยังคงต้องการให้ยึดรูปแบบเดิมต่อไป